สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับเพราะผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก77นะครับหากใครสนใจไปลุยกันได้เลยนะครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาเที่ยงคืนตรงคืนนี้นะครับฟุตบอลเดฟเบโพคาวครับเชียร์ทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยครับวันนี้นะครับจ่าฝูงศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซานเฮาเซ่นนะครับทีมอันดับที่7นะครับของศึกบุนเดสลีกา3เยอรมันนะครับคู่นี้นะครับทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะคู่แข่งรวดติดต่อมา 8 นัดแล้วนะครับผลงานการเล่นยอดเยี่ยมมากๆลูกทีมของชาบี้อลอนโซ่นะครับตอนนี้นะครับเจอใครได้หมดครับไม่สนหน้าอินหน้าพรมครับฟอร์มการเล่นดีสุดๆครับวันนี้จะมีการ rotation ผู้เล่นนะครับเชื่อว่านักเตะอย่างพวกปาทริกชิคครับอดัมฮาโลเชกนาธานเทลล่าอามีนแอดลี่นะครับนาดิมอามิรีรายชื่อพวกนี้ครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมค่ำคืนวันนี้แหละครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซานเฮาเซ่นซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 เลยนะครับของศึกบุนเดสลีกา3เยอรมันฟอร์มไม่ดีครับ4เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้ไป1แล้วสถิติในการเล่นในบ้านตัวเองครับ4นัดหลังสุดไม่ชนะเลยครับฟอร์มแบบนี้นะครับคงจะหยุดทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นลำบากครับดังนั้นเกมนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นต่อให้ส่งผู้เล่นชุดไหนลงเล่นก็เชื่อว่าชนะแน่และจะเป็นการชนะมากกว่า3ประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลคาราบาวครับนะครับในเวลา 02:45 น.คืนนี้ให้เชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธที่ไวตาลิตี้นะครับสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากครับชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ5นัดหลังสุดที่ว่านี้ครับยิงประตูใส่คู่แข่งเกินกว่าเกมละ2ประตูขึ้นไปทุกนัดครับเกมรุกถือว่ายอดเยี่ยมมากเกมรับช่วงหลังก็เริ่มดีขึ้นมานะครับวันนี้ตัวหลักของลิเวอร์พูลนะครับที่คาดว่าจะลงเล่นนะครับเกมรุกจะนำทัพโดยโคดี้กักโปดาวินนูนเยสโมซาร่านะครับแดนกลางจะเป็นเคอร์ติสโจนเอนโดอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางฮาวิเอเลียตครับส่วนเกมรับครับก็จะมีคอนซ่าจับคู่กับโจเอลมาติสแบ็คขวาเป็นทางโจโกเมสแบ็คซ้ายลุคแชมเบอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์น่าจะใช้ชุดนี้แหละครับสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างบอร์นมัธซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป2นัดแล้วก็แพ้ไปถึง4เกมด้วยกันนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าคงจะหยุดลิเวอร์พูลลำบากนะครับลิเวอร์พูลฟอร์มดีจริงๆครับคู่นี้ครับ head to head ย้อนหลังเจอมา9เกมหลังสุดทุกรายการปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะบอร์นมัธไปถึง8เกมด้วยกันนะครับดังนั้นดูจากทุกปัจจัยดูจากทุกองค์ประกอบแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าเกมนี้เชื่อว่าจะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างบอร์นมัธได้เกมนี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับไปดูที่บิ๊กแมตช์ของคาราบาวครับกันหน่อยนะครับเป็นเกมระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับสำหรับผลงานช่วงหลังครับทีมอย่างนิวคาสเซิล6นัดหลังสุดในการลงเล่นฟอร์มอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างอะไรมากมายครับแต่ก็เป็นทีมที่แพ้ยากเพราะว่า6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป3นัดเสมอไป2แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยรวมก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากทีมเวิร์กก็ดีด้วยนะครับตัวหลักๆวันนี้ของนิวคาสเซิลนะครับจะนำทัพโดยกองหน้าอย่างพวกแอนโทนีกอร์ดอนนะครับคัลลัมวิลสันมิเกลอามิรอนนะครับแดนกลางครับชุดใหญ่เลยครับโจเอลลินตันบรูโน่กิลมาไรครับอีกคนเป็นทางโจวิลล็อกครับ คู่เซนเตอร์วันนี้จามาลรัสเซลจับคู่กับฟาเบียนแชร์แบ็คขวาครับวันนี้จะเป็นทางตีโน่ลิปลาเมนโตนะครับแบ็คซ้ายจะใช้เป็นแมตต์ทาร์เก็ตผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งแมนยูนะครับ6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป3นัดแพ้ไป3เกมด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนัดล่าสุดถือว่าพังคาบ้านครับแพ้แบบหมดรูปให้กับทีมอย่างแมนซิตี้ไป0-3ครับหลายๆอย่างก็น่าเป็นห่วงครับทีมเวิร์กไม่ดีเกมรุกฝืดนะครับวันนี้นะครับตัวหลักอย่างพวกฮอยลุนกานาโชแอนโทนีนะครับเมสันเมาส์ก็ได้จะได้ออกไปซัดเป็นตัวจริงนะครับดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแล้วนะครับคู่นี้นะครับถ้าวัดกันนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลถือว่าดูดีกว่าเกมรับดูดีกว่าและที่สำคัญนะครับทีมเวิร์กพวกเขาก็ดีกว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับดังนั้นเรื่องของทีมเวิร์กผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับนิวคาสเซิลไม่เป็นรองแมนยูครับดังนั้นบุกไปเยือนเกมนี้เชื่อว่านิวคาสเซิล90 นาทีจะไม่แพ้แมนยูไนเต็ดเป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นหนึ่งหน้าชนะได้เลยนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่กันอีกทีนะครับเที่ยงคืนตรงเชียร์เลเวอร์คูเซ่นในเดเบโพคาวแล้วก็คาราบาวครับ2คู่นะครับตี 2:45เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วก็ตี 3:15 นาทีนะครับเชียร์ทีมอย่างนิวคาสเซิลไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ